ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่สวนขายต้นไม้ครับผม อยู่บ้านหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ก็เป็น ร้านขายพันธุ์ไม้ครับผม มาโนดพันไม้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก แปด หนึ่ง หก เก้า นะครับผม แต่ก่อนนี่เคยซื้อดินอยู่ตรงนี้ นั่นตรงรถนั่น
ก็นั่นแหล้วก็บ่แม่นสวนนี่บ่
เออเขามี เขามีขาย
สิไปซื้อต้นไม้ก่อนวะ
เขาดินขึ้นรถก่อนแล้วมันว่าต้นไม้มันจังอันนั้นได้เดี๋ยวต้นไม้ขึ้นดินขึ้นยาก
สวนนี่จะเขาก็ออกจากนี่เจ้าสวนไม่เสา
นี่เคยซื้อนี่สุวิทย์นี่
นี่หาบักนี่เดี๋ยวบักเขือบักหยังก็มีไปปลูกรถ หา
นั่นน่ะดินเขากองเต็มเนี่ย
มันบ่งาม
แม่หาซื้อผักอันนั้นไปปลูกนำผักกินได้
นี่ดินเขาอยู่นี่ก็มีอยู่
พุ่นพุ่นดิน
ผักกินได้
พุ่นเต็มอยู่
ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ สวนขายต้นไม้ครับผม อยู่บ้านหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ แถวๆนี้ก็จะ ขายพวกพันธุ์ไม้หลากหลายมากครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับผม ยายตุได้เล่าใดผักกระแยงครับผม ผักกระแยงใหญ่ ผักผักหวานปลา บ่มีบ่ บ่มีบ่ครับ เขามาซื้อดินครับผม ดินถุงยักบาทครับนี่
แปดถุงร้อยบ่
เพิ่นขายดินถุงละสิบห้าบาทครับ ดินผสมสำเร็จรูปพร้อมปลูก ดอกไม้ก็มีครับผม แม่ แม่ ดอกไม้แม่
เสี่ยงบ่คะนี่ ฮะเสี่ยงตัวเมียตัวผู้บ่ ค่ะ บ่หูคือกัน
เอาสามต้น
เอาสามต้น
สามต้นก็
เอาตัวน้อยนี่ไปไว้
แถวนี้มีหลายสวนครับผม ขายต้นไม้ บ้านหนองขอน อำเภอเมืองครับผม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ใดอยู่แถวนี้ อยากได้ต้นไม้ครับมาเบิ่งได้ครับผม ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นกล้าไม้ ป่า ไม้ป่าเศรษฐกิจ ไม้ไทยดอกหอมและรับจัดสวนนะครับผม ยูคาลิปตัส บักม่วงครับบักม่วง เดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้างใน ลำไยก็มี ทุเรียนก็มีครับทุเรียน นี่มังคุดต้นใหญ่เลย ไอ้จำปาดะมีอยู่ครับบักมี
จำปาดะนี่ค่ะ
ต้นเท่าใดครับ
ต้นละร้อยเศร้าค่ะ
จำปาดะ ติดแล้วครับนี่
นี่แหละค่ะ เลี้ยงนานพอสมควร
มีหลายอยู่ครับ
ร้ายอยู่ค่ะไปหาซิปเลย
นี่พันธุ์หยัง
อันนี้เอ่อ ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐ
เอ่อ ตัวนี้ส่งสี่สิบห้าบาท
นี่ทุเรียนพันธุ์หยังครับ
หมอนทอง
หมอนทองพวกนี้เท่าใด
ตัวนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท พวกต้นไงอะ
ห้าร้อยถึงสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้บักไฟค่ะ
อีหยังเปลี่ยนก่อน
บักไฟ เอาไปปลูกเลย เหลืองๆนี่
เรื่องเดียว
หมอนทอง
ไปหมอนทอง
หมอนทองครับนั่น
นั่นจ้ะ
ห้าร้อย
หาร้อย นี่สิเอาจำปาดะไปปลูก
จะขึ้นแมนบ่ได้เฮ็ดเอง
เอามาแต่ใส่ปลาจีนวะ
แมนปลากินมาคือจ้ะ
เดี๋ยวรุ่นจังสิมาเอาบักที่ดา
อันนี้อีหยังนะครับนี่
ก็สิว่าเอาหมอนทอง
บักมังคุดจ้ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือน
บ้านเขาเขาปลูกอยู่บ่
ปลูกนั่นเด้ต้นมันมันเป็นหน่วยอะไรได้ค่ะ
เอาหมอนทองไปปลูก
อ๋อ
นั่นค่ะลองยังไปเบิ่งหน่วยจ้ะ
มันบ่คืน
อีหยัง
ปีแรกมันบ่ดก
มีมีหน่วยแล้ว
ทุเรียนของข่อยปลูกเองก็สองต้นอยู่หั่นก็งามอยู่ห้องบ่ขึ้นบ่
ปานใด
นี่นี่อีหยังครับนี่
ยาวบ่สูงเป็นหยัง
อันนี้ดอกไม้สีเหลือง
อ๋อ ดอกแม่ดอกไม้สีเหลือง
อันนั้น
ไอ้ที่เป็น
อีหยัง
ทองอุไรแม่น
พ่วง นี่นี่
ทองอุไร
สีเหลืองงามๆอ่ะ
ทอง
ยังเสีย
ต้นจักบาท
อุไร ต้นละห้าสิบบาท
เท่าไรก็
ห้าสิบบาท แม่ มังคุดนี่มีลูกนี่ พริกไทยครับพริกไทย มังคุดงามงามครับ นี่เพิ่นหดน้ำเห็นว่านี่ มันต้องชุ่มๆจังซี่
เอาเจอเป็นเออเจนเราเคยถูกข้ามพ่อใช่ไหม
อันนี้ต้นนี้หยังครับนี่ ต้นยุ่ง ตะเคียนทองครับนี่ นี่ต้นประดู่ โอ้ต้นไม้หลายแห่งครับผม ต้นแดงครับต้นแดง พญาเสือโคร่ง กระพี้เขาควาย นี่ยางนา เบี้ยยางนา บักฮุงพันเตียครับผม
เรียกค่ะ
นี่ก็อีกสวนหนึ่งครับผม เอามาจอดอีกสวนหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นไม้ ละมุดเอาไปปลูกน้ำเว้ย
นี่แล้ว บักละมุดใหญ่
หน่วยใหญ่
พอเพิ่นว่ามาถามนี่นี่อยู่แล้วต้นใหญ่มันต้นละเก้าร้อย ต้น
บัก นี่บักตางหรือบักมะยมชิด
ไปปลูกที่นี่
ลองกองไง แดงสุริยา
แบบนี้โหนงต้นมันขนาดนี้อยู่
บักมี่ครับ มะยมชิด จำปากรอบ โอ้นี่จำปากรอบ นี่ ที่ไม่ไงอยู่บนเขื่องแล้วขายไหม ไหม จำปากรอบบักมี่อ่ะ ที่เราขายบักมี่อยู่ตลาดนั่นเคยเห็นอยู่ป่ะ อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับห้าสิบบาท
ค่ะ จำปากรอบไปซื้อมาจากบาทคะ
เห็นเพิ่นขะเห็นเพิ่นปลูกเป็นหน่วย จำปาดะมีอยู่วัน ต้นเท่าไหร่จำปาดะ
จำปาดะกับพ่อปลูกอยู่นั่นเด้
ใส่ครับ
แต่ต้นพ่อ
ต้นมันคือต้นอะไร
อ๋อนี่จำปาดะ
ค่ะ
แต่กินอยู่บ้านอยู่นั่นเด้ต้นจำปาดะแบบ
บอแมนมันคนละใบนี่
มันคนละใบอันนี้มันสิเป็นขนๆค่ะ
นี่ใบมัน
โอ้ย
บักมี่มันสิเป็นอัน
คนละอย่างเลย
ดะดะหนึ่งแบบนั้น
บอมัน พันบอแมน
อันนี้แม่เขาเอิ้น
อันนี้จำปาดาคือบักมี่ทุบักมี่อัน อยู่ภาคใต้นั่นค่ะ
แมนครับที่ดึง
กินกิน กินมันคือกินบักทุเรียน
อืม
ที่ดึงขึ้นเป็น
แม่นค่ะแต่เนื้อมันสิเละ
เป็นพวงเลย
โอ้นั่นบ่ใบมันน่ะ
ๆแม่นค่ะ
นี่บักมี่พันธุ์หยังครับ
อันนั้นเพชรราชาค่ะ
บานี้ดะดะไทยเฮาน่ะมันจังคือบักมี่
อันจำปาดานั่นคือบักมี่ค่ะ แต่อันเนื้อมันกรอบ
แม่นมันก็
กรอบค่ะ
ต้นอยู่บ้าน
สี
เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
จำปาดะเอ้ยจำปากรอบ
จำปากรอบกันนุ่น บักม่วงกับมีนะครับผม ฟ้าลั่น อกล่องครับ สวยๆ เขียวเสวย มะม่วงเบา บักม่วงส้มนี่ต้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะเว้าใต้
โชคอนันต์ มหาชนก
โลกอนันต์ห้าสิบบาท มหาชนกก็ห้าสิบ
โชคอันนั้น
อกล่องทองนี่
ก็ห้าสิบบาทใส่โชคอันนั้น
พุ่นนี่นี่
อันนั้นนี่โหนงก็ห้าสิบเอาโชคอันนั้นจักต้นก็เอาลูก
แล้วก็มีแก้วขมิ้นค่ะ
พุ่นมหาชนก
ใช้มหาชนก
พุ่น
เออมหาชนกตัว นี่ผิดมัน
ในยาวๆนี่นี่
นั่น
โชคอันนั้นสิออกหน่วยเบิดปีได้ค่ะแม่สามฤดู
เออนั่นล่ะนั่นล่ะแม่นบ่
มันสิมีโชคอันนั้นกับแก้วขมิ้นแล้วก็เบ้าไตค่ะออกหน่วยเบิด
ใช่ละโชคกันนะ ชานกต้น
แก้วขมิ้นที่ซื้ออยู่ไอ้ช่องอ่านมา
เออ
สี่แยกไฟแดงแม่
ใช่ละอัน โชคอันนั้นมาออกมันปี
นั่นล่ะค่ะแม่นะ
นี่บ่
มหาชนก
นี่บ่
แม่นค่ะแถบนี้แม่นไปเลย
แม่เสียวมหาชนกหรือโชคอันนั้น
เพื่อเจียวใส่หกสิบบาทค่ะ นี่ใส่หกสิบบาท
หกสิบบาท
ค่ะ
เอาลองดู
โชคอันนั้น
โชคอันนั้น
อกล่องยักบาทครับ
อกร่องกับห้าสิบค่ะ
นี่กระบอกมากมันของเป็นต้น เรื่องของแม่ผู้ มะม่วงเบาใต้
นี่อาร์ ทู อาร์ ทู อี ทู ต้นเท่าไหร่
ห้าสิบค่ะคือเจียวต้นละร้อยห้าสิบ
นี่บอกว่า
ใส่ครับ
นี่นี่มันออกยอด
งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะร้อยห้า
เอาต้น คุณเล่ว่าให้เอายางมาต้น
เดี๋ยว ผมจะมาเอาอยู่ ถามไว้ก่อน
ใช่นี่ค่ะร้อยห้าสิบ
โอ้ต้องเอาใส่แบบนี้แหละ
อันนี้ได้กินเลยค่ะพี่นานี่ ใส่นี่
แก้วเขมิ้นนี่ก็ร้อยห้าสิบ
ค่ะ เดี๋ยวไงใส่นี่ร้อยห้าสิบเบิด
หน่วย หน่วยใหญ่ๆเนาะครับแก้วเขมิ้น
ค่ะใส่นี่ร้อยห้าสิบเบิด
นี่อีหยังพันหยัง
อันนั้นน้ำดอกไม้
แรด
น้ำดอกไม้มั่งค่ะ
โอ้นี่แรด
แม่นค่ะ แล้วก็มีน้ำดอกไม้เบอร์สี่สิออกหน่วยก่อนหมู่
เดี๋ยวจะมาเอาอาร์ อาร์ทูอยู่
ค่ะ
น้ำดอกไม้อะน้ำดอกไม้ไอจีเลย
เบอร์สี่ค่ะว่ามีไอจีเด้
บอ เวอร์ซี่
แม่นค่ะ น้ำดอกไม้เบอร์
นาเมืองย่าอหย่างนี้เลย
งามเมืองยาบ่มีค่ะเบิด
เนี่ย
แม่เราเอาอีหยัง
แมวต้นหยังนี่
โชคอันนั้น
หกสิบบาทแต่ละว่า
เอาไปแล้วบ่คะ
เอาไปแล้วจ้า
อ๋อ
นี่ต้นหยังครับนี่
อันนั้นชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ
โอ้ชมพู่มะเหมี่ยว
บักไฟบักละไม้มีเบิดค่ะ อยากได้พันธุ์หยังมีเบิด
นั่นผู้นั้นครับเพิ่นจะซื้อ
อันนี้แต่อันว่าอันบักตัวข้ามนี่นะ
บักกอกน้ำกะหาสีค่ะ
มันต้นสูงหรือต้นเตี้ย
พันเตี้ยตัวแห่งดี
เอาก็เห็นบ่ล่ะมันพยิพยิอยู่นั่น
บ่ต้องได้ปีนเก็บเนาะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งไม้ยืนต้นครับ ต้นไง
จานมันใหญ่ นี่มีแต่พันธุ์ไม้ดอกไม้ได้เทียบมันเป็นพันธุ์คุณ
นี่อินทนิน
นี่ก็ดี ไปนู่น
นี่บักย่อม มีแต่ต้นใหญ่ๆครับผม
เอาเดี๋ยว
ลำดวนใส่น่ะจักบาท
ว่าว่าบางที
ลำดวน พันหาค่ะ
พันหา ครับ แต่ละพันถ้าต้นใหญ่ประมาณนี้ก็รับพันถึงมัน
เรียนค่ะ
ปลูกบ้านได้บ่ลำดวน
ได้เด้ค่ะแม่
มันได้เขาเอาหอมเดี๋ยวแม่แต่ว่า
ลำดวนกันเก่า เขาปลูกบ้านเบิดแล้วค่ะทุกมือ
มันเก่า ตัวไหนครับ
กันเก่านี่
กันเก่า
กันเก่ากับมันป่าแหละ
บ้านปาน
โอ้
<laughs>
นี่มือเดียวใส่
แล้วจำปาก็อยู่ต้นอยู่เฮือนนั่นเด้บักไง
มันปลามันปลามัน
ใช่ได้
เออนี่นี่
ใส่หน่อยก็ประมาณอัน
ม้วนน้อยนี่
ร้อยร้อยจักสองร้อย
นี่นี่ม้วนนี่มันใหญ่ไว้นี่
ตัวน้อยจักบาท
นี่งาม
ยาย
สามต้น
ตัวน้อยจักบาท ลำดวนตัวน้อย สองหาค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ไปเบิ่งต่อครับผม
ตรงไอ้ที่แม่ว่าเก้าสั้น
แม่ค่ะ
โอ้ยจะโชคแม่มันโชคเก้าชั้น
โลเก้าตัน สี่ร้อย
คอยแม่ซื้อเอาต้นน้อยไปเด้อหั่น มันก็เอาอยู่นี่ต้นต้นน้อยๆตะกี้ มันงามนั่น
แถวนี้สวนหลายครับผม
มันก็มาซื้อเอาอยู่นี่ก็ไอ้เบี้ยมันน้อยน้อย
ใช้เวลาดูดูแค่
ถ้ามาซื้อเอาอยู่นี่ก็เบี้ยนี่น้อยนึงสิค่ะ ไอ้โชคเก้าชั้นเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วท่วมขึ้น ก็มาซื้อเลยมาซื้อดีก็ได้มาซื้อ ตะกี้ก็มาเอาอันก็มาหาดอกไม้ นี่แล้วไป นี่เดี๋ยวต้นผักขี้เหล็ก
นี่ก็เป็น ร้านขายพันธุ์ไม้ครับผม มาโนดพันธุ์ไม้ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดหกแปดหนึ่งหกเก้า นะครับผม เราก็มาซื้อพันธุ์ไม้ พวกไม้ผล หลากหลายครับผม มะม่วง ขนุน มีหลายครับผม เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราสิมาเอาบักม่วง อาทูอะครับผม แล้วก็ไอ้บักมี่จำปากรอบ เดี๋ยวติดตามครับผม